สวัสดีครับพบกับน้องเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะครับผมวันนี้มากับรถเก๋งนะครับผมที่ผ่อนถูกๆนะครับผมก็สำหรับคันนี้นะครับผมเป็นเจ้า HONDA BRIO AMAZE นะครับผม 1.2 V เกียร์ธรรมดาปี 2013 นะครับผมเปิดราคาให้เพียง 159,000 บาทแค่นั้นเองนะครับคันนี้ผ่อนงวดเพียง 3,000 บาทนะครับผม 84 งวดตลอดอายุสัญญาเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถเก๋งนะครับผมที่เทียบกับราคามอเตอร์ไซค์ได้ตอนนี้แล้วก็ผ่อนเท่าๆกับมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวผมมารีวิวคันนี้ให้ดูเลยนะครับว่าราคา 159,000 บาท แล้วก็ผ่อนงวด 3,000 เนี่ย มีอะไรมาดีบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมมาดูกันเลยนะครับผมก็ตัวนี้นะผมจะเป็นตัวรถสีดำนะครับผมเนี่ยสีดำกระจังหน้าโครเมียมโลโก้โครเมียมนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหลอดไฟหน้าฮาโลเจนนะครับผมเป็นหลอดไฟหน้าเดิมโรงงานเลยนะครับผมตัวนี้ก็สภาพโดยรวมของตัวรถก็ประมาณ 95% ได้เลยนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะครับผมตัวนี้ด้านข้างของตัวรถเนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กนะครับเนี่ยเป็นล้อแม็กขอบ 15 นะครับขนาดยาง 185 55 15 นะครับยางมิชลินปี 2020ก็เป็นแม็กสีดำนะครับก็สีเข้ากับตัวรถเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะครับผมเนี่ยมีมาให้ทั้ง4ข้างเลยนะครับผม โดยรวมแล้วงวด 3,000 บาทเนี่ยถ้าเดือนหนึ่งมี 30 วันนะครับผมเฉลี่ยต่อวันวันละ 100 บาทแค่นั้นเองนะครับมาดูด้านท้ายนะครับในส่วนของด้านท้ายเนี่ยก็เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับของเดิมโรงงานนะครับสปอยเลอร์หลังนะครับเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะครับแล้วก็โลโก้ BRIO AMAZE นะครับผมเนี่ยเป็นตัดโครเมียมมาด้านหลังนะครับผมตัวนี้ก็โอเคผมเดี๋ยวเรามาชมกันที่ฝาท้ายของตัวรถนะครับมาดูก่อนเลย เสาด้านหลังนะครับเมคอาร์ตต่างๆเนี่ยคือบอกเลยว่ารถเรานะครับผมไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับเนี่ยดูรอยตะเข็บ เนี่ยตัวนี้นะครับผม เดิมโรงงานแน่นอนนะครับแล้วก็ช่องด้านท้ายก็ใส่ของได้เยอะนะครับเพราะว่า ถึงรถจะเล็กนะครับก็บรรทุกของได้เยอะนะครับเนี่ยมีไม้อาดแผ่นรองนะครับ เปิดให้ดูนะครับเนี่ยด้านท้ายมี ยางอะไหล่นะครับผมมีบล็อกขันล้อมีแม่แรงครบเลยนะครับตัวนี้ บอกเลยว่าคันนี้เป็นเบนซินล้วนนะครับผมรถไม่เคยผ่านแก๊สมานะครับเดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันต่อนะครับเดี๋ยวผมพามาชมภายในนะครับผมก็ภายในตัวเนี้ยคือจะตัดสีดำกับสีเบจนะครับเอาด้านข้างตัวนี้ก็เป็น กระจกไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัย power 3 ก้านนะครับหุ้ม หนังดำด้ายแดงนะครับชุดแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมกุญแจรีโมทนะคันนี้เดี๋ยวผมเปิดเลขไมล์ให้ดู สักครู่หนึ่งนะครับ รถแอร์หน่อยนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่เพียง 119,361 กิโลแค่นั้นเองนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม นี่สตาร์ทครั้งเดียวติดเลยนะครับผมไม่งอแงนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของเครื่องเล่นนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานเลยนะครับผมเป็น เล่นFM AM นะครับ USB อาร์คนะครับผมตัวเนี้ยเนี่ยคือของเดิมโรงงานก็คือถือว่าสวยนะครับผมเนี่ยผ่านการใช้งานมาน้อยมากเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ปรับแอร์นะครับตัวนี้ก็เป็น manual นะครับผมยังไม่ใช่ออโต้นะครับ ช่องวางแก้วน้ำ2ช่องข้างหน้านะครับเกียร์ธรรมดา5 speed นะครับผม เดี๋ยวมาดูของเบาะนะครับผมตัวเนี้ย งวด 3,000 นะครับผมได้เบาะหนังด้วยเนี่ยเป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนะครับดูแลง่ายรักษาง่ายนะครับไม่เปื้อนนั่งนุ่มๆสบายๆนะครับผมตัวนี้ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังดำด้ายแดงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับผมมาดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับผม4สูบ16 วาล์ว90 แรงม้านะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน เนี่ยมี ABS นะครับผมน็อตเนี่ยไม่ขยับเลยนะครับเป็นเครื่องเดิมโรงงานแน่นอนนะครับคันนี้ไม่เคย ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยฝากระโปรงนะครับก็เป็นฝากระโปรงเดิม มีมอกนะครับผมตัวนี้รับประกันได้ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนแน่นอนเนี่ยพวกบาร์โค้ดเนี่ยยังอยู่เลยนะครับผมตัวนี้ ได้ไปคันนี้คือไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าผ่อนงวดโคตรถูกเลยนะครับผมเพียงแค่ 3,000 บาทแค่นั้นเองนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผม HONDA BRIO AMAZE คันนี้นะครับผมราคาเพียงแค่ 159,000 บาทแค่นั้นนะครับผมย้ำว่าเป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับผมงวดเพียงแค่ 3,000 บาทนะครับ84 งวดตลอดอายุสัญญาไปเลยนะครับผมไม่มีขึ้นไม่มีลงนะครับงวดคงที่นะครับผมออกรถได้ทุกอาชีพเราทำสดายทั่วไทยจัดส่งทั่วไทยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมนะครับฟรีประกันภัยพรบภาษีค่าจัดโอนนะครับผมคันนี้ก็สนใจโทรหาเรานะครับ 081-238-6699 นะครับผมสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการครับสวัสดีครับ